ปี 2567 เป็นปีที่ภาคเหนือของประเทศไทยเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม่น้ำสายหลากหลายสายในภาคเหนือ เช่น น่าน ยม ปิง วัง และกก ต่างเอ่อล้นจนเกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้าง สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก โดยจังหวัดเชียงใหม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมจากแม่น้ำปิงถึง 2 รอบ ระดับน้ำปิงสูงสุดอยู่ที่ 5.29 เมตร ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำที่เคยวัดได้ในปี 2554 สร้างผลกระทบและความเสียหายต่อพื้นที่เศรษฐกิจเช่น โรงพยาบาล ตลาดไนท์บาซ่า และหน่วยงานราชการหลายแห่ง คปภ.เพื่อสังคมในวันนี้ เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่น้ำลดลงมาแล้ว แต่สำหรับหลายครอบครัว อุทกภัยครั้งนี้ยังคงท่วมอยู่ในใจของพวกเขา และเรากำลังจะร่วมกันพูดคุยถึงอนาคตเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมจากอ้อมทาราค่ะ วันนี้อ้อมพาทุกคนมาอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่หลาย ๆ คนคงทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพิ่งเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ไป ซึ่งสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากค่ะ โดยสาเหตุหลักของการเกิดน้ำท่วมที่เชียงใหม่และภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี 2567 นี้ เกิดจากปรากฏการณ์ลานินญาที่ทำให้ฝนตกหนักกว่าปกติค่ะ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องจนปริมาณน้ำสูงขึ้น และเข้าท่วมพื้นที่บริเวณแม่น้ำปิง รวมถึงเมืองเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าวิกฤตในครั้งนี้นะคะทั้งภาครัฐจะได้ออกมาตรการในการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งมาตรการทางการเงิน การฟื้นฟูเศรษฐกิจ การกระตุ้นการท่องเที่ยว หรือการฟื้นฟูในด้านอื่นๆค่ะ แต่ครั้งนี้ชาวเชียงใหม่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าหนักหน่วงรุนแรงและสร้างความเสียหายมากที่สุดในรอบ 50 ปีค่ะ
น้ำท่วมปีนี้เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ไม่เคยที่จะท่วมแบบนี้มาก่อน แล้วพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก เป็นหมื่นๆครัวเรือน ผลกระทบของพี่น้องชาวอำเภอสารภีที่ได้รับเนี่ยอันดับแรกก็คือชีวิตความเป็นอยู่ เช่น การดำรงชีวิตไม่ปกติละ เพราะว่าบ้านถูกน้ำท่วม ครัวเรือนไม่สามารถประกอบหุงหาอาหารได้ ทางอาสาสมัครคปภ.ก็จะลงให้ความช่วยเหลือนะครับร่วมกับทางเทศบาลตำบลสารภีของเราเนี่ยให้ช่วยเหลือในเรื่องของอาหารการกิน ถุงยางชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สมมติว่าครัวเรือนเนี้ยมี4คนก็แจก4กล่อง วันหนึ่งก็แจกอยู่3มื้อเช้ากลางวันเย็นนะฮะก็เป็นอย่างนี้ไปในช่วงที่น้ำท่วมทั้งครั้งที่1และครั้งที่2ที่ผ่านมาครับ
อาสาสมัครตอนนั้นคือเราลงพื้นที่กันเป็นระยะเวลาหลักเดือนเลยใช่ไหมคะ
โอ้เป็นเดือนเลยครับก็ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของหน่วยงานภายนอกต่างๆที่ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐหรือเอกชนโดยเฉพาะทางสำนักงานคปภ.ก็ได้ลงมาช่วยเหลือนะครับช่วยแจกถุงยางชีพช่วยแจกน้ำท่าอะไรต่างๆเพื่อเป็นปัจจัยเบื้องต้นในการดำรงชีพส่วนอื่นๆก็คือให้คำแนะนำในเรื่องของความปลอดภัยการดำรงตนอยู่ในเคหสถาน
ค่ะ
เช่นระมัดระวังในเรื่องของไฟฟ้าระมัดระวังในเรื่องของสัตว์มีพิษต่างๆเช่นงูตะขาบอะไรพวกนี้นะครับในพร้อมกันนั้นเราก็สอบถามในเรื่องของได้ทำประกันภัยบ้างไหม ใครที่ได้ทำประกันภัยและอยากจะทราบสิทธิประโยชน์หรือ รถลาได้รับความเสียหายสามารถที่จะมาปรึกษาขอรับคำแนะนำจากอาสาสมัครประกันภัยได้นะครับ
ประชาชนที่พี่หนานเข้าไปช่วยเหลือมันต้องมีบ้านที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดภาพที่พี่หนานเห็นคือหนักขนาดไหนคะ
ก็หนักขนาดไม่สามารถจะลงมาจากบ้านได้ไม่สามารถจะออกไปไหนได้แล้วก็อยู่กินนอนอยู่บนบ้านนั่นเลยแล้วเราก็มีการบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนที่ว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะเราเปิดศูนย์อพยพศูนย์พักพิงอยู่ที่วัดสารภีวัดช่างเครื่อง แล้วก็เทศบาลตำบลสารภีของเราแห่งที่2ให้ชาวบ้านสามารถไปจอดรถแล้วก็ไป พักพิงอยู่ที่นั่นได้นะครับ
แม้ว่าตัวเลขความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้จะสูงมากเลยนะคะ แต่ในทางกลับกันตัวเลขการเคลมค่าสินไหมทดแทนจากประกันภัยกลับต่ำมากเลย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึง protection gap ค่ะ หรือว่าช่องว่างของความคุ้มครองจากประกันภัยเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่ะโฟกัสกลุ่มในช่วงหน้าเพื่อลดช่องว่างตรงนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันค่ะทุกคน สำหรับโฟกัสกลุ่มในวันนี้นะคะ กลุ่มนักคิดเขาจะมาระดมไอเดียเพื่อหาแนวทางร่วมกันในการลดความเสี่ยง ลดความเสียหาย รวมถึงหาแนวทางในการร่วมกันเพื่อป้องกันความเสียหาย และรับมือกับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นลักษณะนี้ในอนาคตค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้ผมกับภาคธุรกิจประกันภัยนะครับได้เดินทางมาที่ ตำบลสารภีอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อมาร่วมเสวนากับผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับเพื่อจะหาทางเตรียมรับแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ดีกว่าทุกปีที่ผ่านดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โดยภูมิศาสตร์ภูมิประเทศของอำเภอสารภีนะครับก็จะติดกับอำเภอเมืองเป็นตำบลแรกเป็นอำเภอแรกที่ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประตูเชียงใหม่อำเภอสารภีเองครับมีอยู่12ตำบล มีอยู่ทั้งหมด106หมู่บ้านนะครับก็พบว่าห่วงแรกนั้นความเสียหายเราเกิดขึ้นอยู่ประมาณสัก4หมู่บ้านนะครับหมู่4หมู่5หมู่6นะครับและหมู่9โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่ที่9อะครับค่อนข้างที่จะเป็นระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ในส่วนของอำเภอสารภีตอนนั้นนะ ให้เวลา กับพวกเรา ความหมายเขาว่าให้เวลาก็คือพอ P1 ที่สะพานนวรัตน์นะครับก็จะมาแตะที่หนองหอยเป็นเขตอำเภอเมืองนะฮะ จำนวนหลังคาเรือนที่ขอเงินเยียวยาจากภาครัฐ 9,000 บาท ต้องบอกว่าอำเภอสารภี มีจำนวนมากที่สุด ประมาณตัวเลขก็ 10,000 กว่า นะครับในขณะที่ตำบลสารภีของเรานะครับท่านนายกและก็ทีมงานน้องๆเทศบาลตำบลสารภีครับล็อตแรกที่เราได้รับเงินโอนวันที่ 13 พฤศจิกายน 1,374 หลังคาเรือนของตำบลสารภีได้รับเงินเยียวยา 9,000 บาทจากภาครัฐเข้าสู่บัญชีของพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลข 13 หลักประชาชน
เราดูแลทั้งหมด 11 จังหวัดโซนภาคเหนือตอนบนนะคะสำนักงานคปภ.ภาคหนึ่งค่ะเราจัดทำสื่อออนไลน์เตือนให้ประชาชนยกของในพื้นที่สูงระวังน้ำท่วมจัดประชุมทั้งออนไลน์ onsite กับผอ.คปภ.จังหวัดทุกจังหวัดนะคะแล้วพอน้ำท่วมเนี่ยเราก็ร่วมกันลงพื้นที่ติดต่ออาสาสมัครประกันภัยเราเอาถุงยังชีพ เอาเครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกชาวบ้านด้วย พอน้ำ เริ่มลดรถยนต์ได้รับความเสียหายบ้านได้รับความเสียหาย เราก็ประชาสัมพันธ์ว่ารถยนต์ท่านมีประกันภัยไหม บ้านท่านมีประกันภัยไหมประกันภัยแบบไหนจะคุ้มครองนอกจากนี้แล้วยังตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อที่จะประสานงานกับบริษัทประกันภัยในการเร่งรัดตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับประชาชนซึ่งภาคธุรกิจประกันภัยเนี่ยก็สนับสนุนอย่างดีเยี่ยม
น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยร่วมกับสำนักงานคปภ.จังหวัดเชียงใหม่ในการที่ลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในอำเภอสารภีเช่นการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งหรืออุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำรงชีพนอกจากนั้นก็ทางคปภ.ออกมาให้ความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการทำประกันภัยนั่นคือบทบาทและก็ภารกิจหน้าที่ของอาสาสมัครประกันภัยคปภ.จังหวัดในช่วงที่ผ่านมาครับ
เราก็ออกมาตรการนะคะในการที่จะผ่อนผันนะคะเรื่องของการจ่ายเบี้ย ทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันภัยรถยนต์เพราะเรารู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอาจจะไม่สะดวกในการไปชำระนะคะค่าเบี้ยเพราะท่านคงจะต้องจัดการเรื่องของ เคลื่อนย้ายเข้าของก่อนถัดมาเราออกมาตรการผ่อนผันในเรื่องของเราเห็นแล้วว่าน้ำท่วมครั้งนี้มันเสียหายหนักนะคะการที่จะใช้ระบบเดิมๆว่าผู้เอาประกันภัยจะต้องมีการขอเรียกร้องจ่าย ค่าสินไหมทดแทนอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนั้นนะคะเราก็ผ่อนนะคะว่าใช้เพียงรูปถ่ายความเสียหายเนี่ยท่านก็สามารถที่จะแจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อเรียกร้องเคลมได้อันนี้เป็นมาตรการเร่งด่วนที่เราออกมาสำหรับ ผู้เอาประกันภัยนะในส่วนของตัวแทนนายหน้าซึ่งเมื่อกี้เรียนแล้วว่าจริงๆแล้วมีค่อนข้างมากเราก็ผ่อนผันนะคะให้กับตัวแทนถ้าท่านไม่สะดวกที่จะไปต่อใบอนุญาตเนี่ยหลังจากพ้นระยะเวลา เหตุการณ์เนี่ยสงบลงนะคะก็ให้ไปต่อใบอนุญาตแจ้งที่สำนักงานคปภ.ได้ภายใน15วันนะคะอันนี้คือมาตรการหลักๆเลยที่ภาครัฐได้เข้ามาช่วยนะคะ
มาตรการที่เราต้องทำในฐานะคู่สัญญาสำหรับลูกค้าที่ทำประกันกับเรา หน้าที่เราคือต้องรีบไปชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้เร็วที่สุด อันนี้ที่ต้องทำอันที่สองก็คือการช่วยเหลือประชาชน แม้ว่าจะไม่ได้เป็นลูกค้าที่ทำประกัน รถยนต์จักรยานยนต์ที่ไม่ค่อยทำประกันภัยตัวรถเนี่ยเราก็จะติดต่อกับอู่ ทำความสะอาดมีเครื่องฉีดแรงดันสูงล้างรถให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนอะไรให้ฟรี อันนี้ก็คือช่วยเหลือฟรีเลยไม่เป็นลูกค้าหรือไม่เป็นหรือว่าลูกค้ารถยนต์รถแช่อยู่ในน้ำก็จะมี บริษัทประกันภัยส่งรถไปช่วยยกให้ นะครับ โดยที่ไม่คิดมูลค่า อันนี้ก็คืออะไรที่เราต้องทำ และเราคิดว่าเราควรจะทำในพื้นที่หน้างานเราก็ทำ
ก็ได้มีการหารือร่วมกันกับคปภ.คปภ.ก็ได้กรุณาออกมาตรการโดยการ ผ่อนผันกรมธรรม์ที่เกิด ขาดผลนะครับหรือหมดระยะเวลาผ่อนผันชำระเบี้ยในช่วงที่มีเหตุการณ์อุทกภัยอย่างในปีนี้เนี่ยขยายเวลาไปอีก60วันนะครับก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ท่านไปในตรงนี้เมื่อพ้น31บวกอีก60ก็ค่อยมาชำระเบี้ยอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราจะไม่คิดดอกเบี้ยอะไรตรงนี้นะครับ อันที่สองก็คือว่ามันก็จะมีกรมธรรม์บางกรมธรรม์ที่มาครบกำหนดหรือขาดผลไปแล้วนะครับในช่วงที่เกิดเหตุการณ์อุทกภัยอันนี้เนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าในการที่จะมาขอต่ออายุหรือมาขอกลับคืนสถานะของกรมธรรม์เนี่ยนะครับมันจะต้องมีการตรวจสุขภาพนะครับหรือมันต้องมีการมาคิดดอกเบี้ยอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความกรุณาอีกเหมือนกันในการให้บริษัทเนี่ยอาจจะผ่อนผันในเรื่องของการตรวจสุขภาพหรือเรื่องของการคิดดอกเบี้ยในเรื่องของการชำระเบี้ยได้ ในขณะเดียวกันนะครับในส่วนที่กรมธรรม์นะครับถึงแม้ว่าจะขาดผลแต่ว่าในเงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ยมันมีการที่บอกว่าถ้ากรมธรรม์มีมูลค่าเงินสดอยู่เนี่ยมันสามารถเอามูลค่าเงินสดมากู้เพื่อชำระเบี้ยประกันภัยได้เพื่อให้กรมธรรม์มันมีผลต่อเนื่องไปเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันมีการมาทำกู้โดยอัตโนมัติเพื่อชำระเบี้ยบริษัทจะคิดดอกเบี้ยคปภ.ก็กรุณาให้ทางบริษัทสามารถผ่อนปรนมาตรการในการที่ไม่คิดดอกเบี้ยจากการที่ต้องกู้มาเพื่อชำระเบี้ยในงวดนั้นๆได้อันนี้เป็นมาตรการหลักๆที่ทางภาคธุรกิจได้ทำ
จากการรวบรวมข้อมูลนะครับ พบว่ามีความเสียหายที่รวมทั้งสิ้นนะครับ อยู่ประมาณที่ 30,000 กว่าล้านบาท ในส่วนของประกันชีวิตเนี่ยมีไม่เยอะก็มีเพียงแค่5ราย และ 5 รายทั้งหมดนะครับ ทางบริษัทประกันชีวิตได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเสร็จสิ้นหมดแล้ว หรือในส่วนของประกันภัยที่เป็นวินาศภัยนะครับ ที่อยู่อาศัยเนี่ยมีอยู่ 13,000 กว่าราย รถยนต์มีอยู่ 11,000 กว่าคัน สิ่งที่เราเตรียมการก็คือเราจะติดตามการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนของบริษัทประกันภัยทุกบริษัทนะครับ ให้เสร็จสิ้นให้ครบถ้วน 100%
อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับพวกเราบ้างไหม
ก็อยากให้ทางคปภ.น่าจะเป็นการแนะนำ ส่งเสริมให้ความรู้เราว่า เบี้ยในกระเป๋า นะครับเงินในกระเป๋าลองเปลี่ยนชื่อไปเป็นเบี้ยประกัน จะลดความเสี่ยงภัยให้พวกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยเหลือนะครับก็ฝากความหวังครับคปภ.ก็ให้ความรู้นะครับรวมถึงการประสานงานต่างๆของเอกชนและภาครัฐก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องในตำบลสารภีนะครับขอกล่าวขอบคุณครับ
การบูรณาการการทำงานร่วมกันในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคปภ.ภาคธุรกิจประกันชีวิตภาคธุรกิจประกันวินาศภัยอาสาสมัครประกันภัยหรือว่าส่วนราชการในพื้นที่ เราให้ความช่วยเหลือมากๆนะครับและทำงานอย่างเป็นระบบเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนน้อยที่สุดการประกันภัยไม่ใช่ยามหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์ที่จะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างได้ แต่ก็เป็นยาวิเศษที่ใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง ให้เกิดภัยน้อยลงบรรเทาภัยที่มันเกิดขึ้นได้ ในรายการช่วงถัดไปนะครับจะเป็น case study นะครับที่เห็นว่าการประกันภัยเนี่ยเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือในการบรรเทาความเสี่ยงอย่างไรบ้าง ขออนุญาตลาท่านผู้ชมพร้อมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ ช่วงสุดท้ายของรายการคปภ.เพื่อสังคมในวันนี้เราไปชม case study กันนะคะ เป็นตัวอย่างการใช้ประกันภัยเพื่อลดความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา โดยชาวบ้านในเขตอำเภอสารภีค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยไปรับชมกันนะคะ
จริงๆเราเฝ้าระวังนะฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงเฝ้าระวังว่าน้ำจะมาถึงประมาณกี่โมงเงี้ย มันไม่เคยท่วมเนาะ คุยกับเพื่อนบ้านก็ไม่ท่วมหรอกอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆมาครับทางตามทางเลียบรถไฟอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มาถึงประมาณตี 2ถึงหน้าบ้านแล้วเช้ามานี่ถึงบนบ้านเลยครับ ครับดีมันเข้ามาเยอะพอดีบ้านเราปลูกใหม่ ในพื้นที่มันก็เลยยกสูงหน่อย จริงๆก็มากพอสมควรเลยครับ มันก็มีเรื่องของพอมาเข้าตัวบ้านเนี่ยพื้นบ้านเราลามิเนตเนี่ยครับ มันก็มีการบวม แล้วก็สีรอบบ้านต้นไม้ ทุกอย่างครับหลายๆอย่างระบบประปาท่อน้ำแตกเนี่ยครับปั๊มน้ำก็เสียหายเนี่ยครับ ผมทำประกันภัยในรูปแบบของการกู้ซื้อบ้านนะครับมันเป็นประกันภัยร่วมกันประกันอัคคีภัยครับแล้วก็ครอบคลุมถึงเรื่องของน้ำท่วมด้วยฮะเราก็มองว่าเอ้ยเรามีประกันภัยเนาะเราก็ลองอ่านดูในกรมธรรม์แล้วก็มีน้ำท่วมด้วยแล้วก็เลยขอลองตั้งเบิกดูเนี่ย จริงๆก็สะดวกนะครับเพราะว่าพอเราแจ้งไปว่ามีเกี่ยวกับเราอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยฮะแล้วก็แจ้งในเรื่องของเลขที่กรมธรรม์ เลขชื่อเงี้ยเลขบัตรประชาชนเงี้ยฮะที่เขาเอาข้อมูลนิดเดียวเลยแล้วเขาก็ search เลยว่าเรากรมธรรม์เราเป็นอะไร ครับครอบคลุมยังไงและอีกวันหนึ่งเขาก็มาตรวจสอบให้เลยเงี้ยครับ จริงๆประกันนะครับมันมีไว้ดีกว่าไม่มีนะฮะ ครับ ดีกว่าว่าเวลาที่มันเกิดแล้ว มันก็ได้ใช้ไงครับคือมัน ผมว่าดีฮะทำประกันนะครับเพราะว่า อย่างน้อยมันมาช่วยเวลาที่เรามีปัญหาช่วยได้เยอะนะครับได้จากประกันตัวนี้มาช่วย มันก็ช่วยให้เรา เบาเรื่องค่าใช้จ่ายไปเยอะเหมือนกันครับ ครับ
โรงเรียนชุมชนวัดปากกองของเรานะคะ ก็ได้รับประสบภัยอุทกภัยนะคะ ถึง 2 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกก็คือปลายเดือนกันยานะคะ ครั้งที่ 2 ก็จะเป็นต้นตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ก็คือวันแรกที่เราเจอนะคะ น้ำมันจะมาช่วงเช้าช่วงตี 5ถึง6โมงเช้า วันนั้นเนี่ยเรายังได้ทำการเปิดการสอนอยู่ และวันที่2เนี่ยเราก็สั่งปิดโรงเรียนเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดภัยพิบัติกับนักเรียนนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีสัตว์ร้าย สัตว์มีพิษ แล้วก็โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับลำเหมือง
ค่ะ
ซึ่งเกรงว่าเด็กตกไปพลัดตกไปเกิดอันตรายกับเด็กค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นจุดที่ ทำให้น้ำท่วมโรงเรียนเยอะมากนะคะ เพราะว่าทางน้ำเนี่ยมันไหลแล้วมันไหลไม่สะดวก มันมาติดตรงนี้ค่ะ แล้วน้ำเนี่ยที่เข้ามาก็จะแตกเป็น2เส้น ก็คือเส้นซ้ายกับเส้นขวาแล้วก็อ้อมไปทางข้างหลังตึกค่ะ
อืม
ส่วนช่วงที่2จะเกิดในช่วงต้นเดือนตุลาก็คือตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมเป็นต้นไป ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเด็กๆได้ทำการสอบปลายภาคเรียบร้อยแล้วผอ.ก็เลยสั่งปิดโรงเรียนในช่วงเกิดเหตุค่ะ เพราะว่าน้ำมันจะมาช่วงประมาณตี 3 ตี 4 ตอนเช้ามาก็คือท่วมทั้งหมดค่ะ 100% เลยค่ะ
สำนักงานคปภ.ได้ร่วมทำกิจกรรม CSR มอบเงินทุนเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยมอบเงินช่วยเหลือให้แก่โรงเรียนชุมชนวัดปากกอง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมมูลค่า 30,000 บาทค่ะ ปรับปรุงอาคารเรียน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดปากกองเป็นผู้รับมอบค่ะ เราไม่รู้จริงๆนะคะว่าภัยพิบัติธรรมชาติจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่หรือว่ารุนแรงแค่ไหน แต่สิ่งที่เรารู้ได้แน่ๆค่ะ คือเราสามารถลดความเสียหาย หรือว่าได้รับเงินเพื่อซ่อมแซมฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนของเราร้านค้าสถานที่ประกอบการได้ โดยใช้ประกันภัยเนี่ยแหละค่ะเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือฉุกเฉินยามจำเป็น ซึ่งข้อมูลในวันนี้ได้พิสูจน์แล้วค่ะว่าสามารถช่วยได้จริงๆ คุณผู้ชมคะ คราวหน้าเราจะไปเปลี่ยนแปลงสังคมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนได้ที่ไหน อย่าลืมติดตามเราได้ที่คปภ.เพื่อสังคม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราในทุกๆช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ